จริงอันนี้ทำให้ช้า อย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีดูของจริงเอา มานะนะ ว่ายากสอนยาก นะ ก็ทำให้ช้า เบอร์หกไม่ได้มีปัญหามากนะเบอร์หกอ่ะ ดีนะไม่ใช่ไม่ดี จิตใจพัฒนามาได้พอสมควรเชียวละ ที่เรารู้สึกช้าเพราะเราอยากเร็ว ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเพราะความอยาก เราอยู่กับปัจจุบันรู้เฉพาะหน้าไปเรื่อยๆอะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้รู้ไป มันจะไม่มีคำว่าช้านะ ความรู้สึกช้าเกิดอยากอยากอยากเร็ว นะ ถ้าใจเราเป็นกลางมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไป รู้เราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็ช่างมันนะ รู้ไปเรื่อยๆแล้วมันเร็วนะ ไม่ต้องดิ้นรนเยอะหรอกที่ทำอยู่ดีนะทำไปเรื่อยๆ อ่ะเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด มีสติสมาธิอัตโนมัติ รู้รูปนามเกิดดับ รู้ว่าสี่ขันธ์ไม่ใช่เรา ความเป็นเรายังอยู่ที่จิต
อืม
ยังมีการเพ่งจนจิตนิ่ง จึงย้อนกลับกลับมาดูที่กาย
อืม อืม
รู้แล้วว่าเกิดมาเพื่อภาวนา
อืม
ชีวิตเป็นของชั่วคราว แต่ยังมีความอาลัยอาวรณ์เหลืออยู่
อืม อืม
จะอดทนภาวนาจนกว่าจะจบ
อืม
ขอกันบ้านไปปฏิบัติต่อครับ
ที่เราอะไรอาวรณ์นะนะเรายังไม่เห็นทุกข์ ถ้าไม่เห็นจริงกายนี้ทุกข์จิตนี้ทุกข์นะไม่อะไรอาวรณ์นะ ใครจะไปอะไรอาวรณ์ก้อนทุกข์นะ เมื่อเราเจริญสติของเราไปเรื่อยนะ ให้เห็นเลยในโลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆกายนี้ก็ทุกข์จิตใจเนี้ยทำงานทั้งวันเหน็ดเหนื่อยน่าสงสาร มีภาระมากมายนี่ก็เป็นทุกข์นะ เนี่ยดูทุกข์ไปเรื่อยๆนะแล้วมันไม่อะไรอาวรณ์เองแหละ จะไปห้ามมันอะไรอาวรณ์ไม่ได้นะ ต้องเห็นทุกข์ อันนี้หลวงปู่ดูลท่านเคยพูดให้ฟังนะ เมื่อก่อนมี น้องคนหนึ่ง เป็นกัลยาณมิตรไปวัดด้วยกันกับหลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์ด้วยกันตลอดนะ นี่ไปกราบหลวงปู่เทศนะก็ไปบอกหลวงปู่เทศว่าเนี่ยเขาอยากละกาม อยากละกามแต่ว่ามันยังอะไรอาวรณ์อยู่ ท่านบอกอ้าวอะไรอาวรณ์ก็ละไม่ได้ นะต้องเห็นโทษ เห็นโทษของกาม มาเจอหลวงปู่ดูลนะ ท่านบอกก็เห็นทุกข์นั่นแหละที่ว่าเห็นโทษนะก็เห็นทุกข์นะคำที่ถูกจริงคือรู้ทุกข์ ดูกายไป นะ ให้เห็นมันเป็นตัวทุกข์ดูจิตไปให้เห็นเป็นตัวทุกข์ดูไปเรื่อยๆ แล้วมันวางของมันเองแหละ เราจะมีเราจะเป็นอะไรไม่สำคัญนะ ถ้าเรามีศีลนะ ก็ภาวนาได้ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรหรอกนะ จะชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะไม่ใช่ปัญหา เบอร์แปด
เบอร์แปด ใช้การรู้ตัวดูกายดูใจ นั่งสมาธิจะฟุ้งมาก เมื่อมีอะไรมากระทบ รู้ว่ามันรู้สึกไม่ดี เคยร้องไห้ฟูมฟายเพราะเป็นทุกข์ พอพิจารณาสาเหตุแห่งทุกข์ ดูสักพักอารมณ์นั้นมันตัดขาดไป กลับมาดูลมหายใจได้เอง เมื่อมีรถตัดหน้าหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน รู้ว่าใจนิ่งไม่มีอารมณ์ผุดขึ้นมา
อืม
สภาวะที่เกิดขึ้นคิดไปเองไหมคะ
ไม่คิดไปเองหรอกนะฝึกเจริญสติเรื่อยๆเวลามีอะไรฉุกเฉินนะจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นเองไม่ตกอกตกใจหรอกนะ ก็แต่ว่าต้องระวังมันจะมีสองแบบ แบบหนึ่งพอตกใจแล้วจิตนิ่งๆเลย เห็นคนเดินข้ามถนนนะ นะมากระชั้นชิด พอจิตนิ่งปุ๊บก็ชนเลย นะเพราะว่าทุกอย่างว่างเปล่าอย่างนั้นไม่ถูกนะ ของหนูยังมีติดนิ่งอยู่นะต้องระวังตัวนี้นะ อีกอันหนึ่งนะพอตกใจปุ๊บจิตตั้งมั่นเด่นดวงสติปัญญาทำงานอัตโนมัติรู้